สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเกม Dead Rails กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะพาไปทำบั๊กอมตะใน Dead Rails กัน โดยจะประกอบด้วยคลาสแวมไพร์แล้วก็คลาส Musician นะครับ เราจะให้ Musician เนี่ยดีดบังโจฮิลแวมไพร์ในขณะที่โดนแดดนะครับผม ก็จะทำให้แวมไพร์เนี่ยสามารถโดนแดดได้เรื่อยๆเลย เป็นบั๊กที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะครับผม เพราะแวมไพร์เนี่ยวิ่งฟาร์มของได้เร็วมาก จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย let's go มาเรามาเริ่มกันเลย โดยครั้งนี้ผมจะเล่น Musician แล้วให้เพื่อนเล่นแวมไพร์นะครับผม เพราะว่าผมมีแค่หน้าที่ดีดบังโจฮิลเพื่อนเรื่อยๆนะครับ ฮิฮิสบายเลยหูดูสิครับผมมันฮิลแรงมากเลยนะบังโจเนี่ยแล้วก็บวกกับมีดแวมไพร์ที่เพื่อนถืออยู่เนี่ยครับผมก็สามารถดูดเลือดมอนได้ยาวๆเหมือนกันนะฮะทำเอาการบุกโรงไฟฟ้าเทสลาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายดายเลย ดูสิเราแค่ยืนดีดบังโจแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยตีมอนข้างหน้าเนี่ยดูดเลือดยาวๆ แล้วก็ฮิลยาวๆไปนะครับผมก็ง่ายๆชิวๆยืนรอชัยชนะ ขนาดเพื่อนโดนลุมขนาดนี้เนี่ยก็ไม่สะเทือนนะครับผมเพราะว่าเราฮิวเรื่อยๆบวกกับมีดแวมไพร์ที่เพื่อนถืออยู่นั่นเอง ถือว่าเป็นอีกบั๊กหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลยนะครับผมทำให้การเล่น Dead Rails เนี่ยง่ายมากขึ้นเลย เพราะว่าแวมไพร์เนี่ยมีความวิ่งเร็วอยู่แล้ว ก็ทำการฟาร์มของได้เร็วมากขึ้นนะครับผมโดยจะวิ่งโฉบในหมู่บ้านโดยไปเอาแค่ของเฉยๆไม่ต้อง fight กับซอมบี้ก็ได้ บวกกับที่เราใช้บังโจฮิลเพื่อนเนี่ยเท่ากับลบจุดด้อยของแวมไพร์ไปนั่นเอง แต่บั๊กนี้ก็ทำเอาปวดนิ้วเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเราก็ต้องดีดบังโจตลอดเวลาใช่ไหมเวลาเพื่อนโดนแดดหรือว่าเข้า fight อ่ะก็เราต้องดีดเรื่อยๆนะครับผมอย่าหยุดเพราะว่าถ้าหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเลือดเพื่อนจะลดเพราะแสงแดดทำให้คลาสแวมไพร์เนี่ยเลือดลดเรื่อยๆถ้าเราเผลอเมื่อไหร่เนี่ยเพื่อนได้นอนคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับผมแต่ตอนกลางคืนเนี่ยเราก็ไม่ต้องดีดนะครับผมแล้วก็พักนิ้วชิวๆถือว่าเป็นอีกบั๊กหนึ่งที่ถ้าเล่นกับเพื่อนเนี่ยก็ต้องลองดูนะครับผมเพราะว่าเล่นง่ายมากเลย ผมเองเนี่ยก็เริ่มปวดนิ้วแล้วโอ้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยเพื่อนนานแล้วนะโอ้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา แล้วก็ไปดูบั๊กอื่นกันดีกว่า let's go อ่ะบั๊กนี้คือการเดินรถไฟโดยไม่ใช้เชื้อเพลิงกันนะครับผม เราจะมี bullet แล้วก็ศพหมาป่า โดยจะเอาศพหมาป่าเนี่ยไว้ล้อหลังนะครับ เท่านี้เลย บั๊กนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่เราหาเชื้อเพลิงไม่ได้นะครับ หรือว่าเชื้อเพลิงหมด ก็สามารถเอาไปแก้ขัดได้นะ ผมว่ามันก็สามารถช่วยเราได้ในยามคับขันนะครับ ถึงว่ามันจะช้าไปหน่อยก็ตาม ก็ถือว่าดีกว่าให้รถไฟมันนิ่งนะครับผม เราจะได้เดินทางกันยาวๆ แต่ว่าบั๊กนี้มันต้องเล็งดีๆนะครับผม ผมเล็งหลายรอบแล้วก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย โอ้ เพื่อนติดแล้ว ติด bullet ไว้ ผมจะทำการเล็งระหว่างกลางของล้อ โอ้โห เสียง เสียงเป็นไรเนี่ย โอ้ย <coughs> ผมมาแล้ว <coughs> เสียงหล่อเลยเออยัง ยัง ยังไม่เข้าอีกสภาพ โอ้ my god ต้องตั้งสมาธิให้มั่น เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย อ๋อ เพื่อน เออ ขอโทษเพื่อนนะ ลืมว่าเพื่อนเป็นแวมไพร์ <laughs> เราต้องดีดบังโจฮิวให้เพื่อนนะครับผมว่าตอนนี้เพื่อนเราอยู่กลางแดด โดนแดดเผาซะเฮี้ยนเลยมาเพื่อนเดี๋ยวเราจะฮิวให้ เราลืมดูน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะรถไฟ รถไฟ รถไฟ โอ้ ก็ถือว่าบั๊กติดแล้วนะครับผม <laughs> เราจะมาอธิบายใหม่คือเอาหมาป่าเนี่ยวางไว้ตรงกลางสองล้อหลังแล้วรถไฟก็จะไหลนะครับผมก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จบั๊กนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาบั๊กต่อไปคือไอโบกับน้องถัง เราจะขี่ไอโบกันนะครับผมเนื่องจากว่าบั๊กเกวียนเนี่ยโดนแก้ไขไปแล้ว แล้วก็ใช้น้องโบแทนนะครับ <laughs> ทรมานสัตว์ชัดแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากมากกว่าเกวียนนะครับผมเพราะว่ามันบังคับยาก โดยไอโบเนี่ยมันก็จะหันไปหาตี monster ทั้งหมดใน map เลยนะครับผมเราต้องบินสูงๆเข้าไว้ ก็ถือว่าบินยากมากแล้วก็จะมีบางจังหวะที่มันจะดีดเราลงเนี่ยเราก็ต้องเหมือนเดินนะครับเดินบนตัวมันให้ขยับซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ถ้ามันเจอมอนเนี่ยมันจะหันไปทำให้เราตกนั่นเองเราก็ต้องระวังด้วยเออยังพูดไม่ทันขาดคำเลยสภาพไหนๆเราก็เล่นมาขนาดนี้เราก็จบบอสเลยแล้วกัน แต่ว่าเราจะจบด้วยความเร็วโดยการเอาไม้กางเขนเนี่ยวางไว้หน้าบ้านบ้านหนึ่งนะครับผมแล้วก็ล่อบอสมา โดยเราจะแบ่ง Holy Water คนละสี่อันนะครับผมไว้ปาบอสเพื่อให้สายฟ้าเนี่ยกระหน่ำใส่บอสนะครับผมอ้ออย่าลืมแท่นล่อสายฟ้าด้วยนะครับผมเอามาวางไว้เพื่อล่อสายฟ้าให้โดนบอสตัวเดียวเท่านั้นรับรองว่าซีซัดถึงใจแสบตาปิ้วับปิ้วับแน่นอน จังหวะนี้เราก็ล่อบอสมาแล้วนะครับผมเราก็จะมาทำตามแผนที่เราวางไว้เก็บบัตรแดงกันหนึ่งครับผมเพราะว่าผมขี้งกมากจังหวะนี้เพื่อนมาได้แล้วเดี๋ยวผมมีให้เพื่อนแป๊บหนึ่งเพราะว่าเพื่อนโดนแดดมา เมื่อไหร่บอสจะมาเนี่ยมาผมเตรียมตัวปาแล้ววู้มาแล้วโอ้โหไม้กางเขนเราทำงานดีมากจังหวะนี้เราก็ปายัดเข้าไปหนึ่งทีปายัดเข้าอีกขวดอื้อหือแสบตามากครับจังหวะนี้บอสไปโดนอีกสักขวดหนึ่งอีกสักโอ้โอ้โหเร็วมากนะครับผมเพื่อความแน่ใจปาอีกดอกหนึ่ง <laughs> เร็วมากนะครับผมเป็นการเคลียร์บอสที่เร็วมากเลยนะครับผมจังหวะนี้เราก็ทำการเคลียร์อ่าคาร์บอยแต่ว่าเพื่อนเราทำการชุบมาแล้วยืนรอให้บอสตีชิวๆยืน act จบเกมดีดมังโจนะครับผมอื้อหือเท่ซะเหลือเกินจังหวะนี้บอสเราก็ไล่ตีจนหมดแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วรอจบเกมโอ้นี่เหลือตัวหนึ่งสรุปแล้ววันนี้เราก็ทำบั๊กแวมไพร์อมตะบั๊กรถไฟไม่ใช้เชื้อเพลิง แล้วก็น้องโบบินได้นะครับผมวันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายส่วนคลิปต่อไปผมแถมนะครับผม
ออกกรุงเทพ
ขอบ้างพี่ผมขอบ้าง
มาละอ้วม
ไอ้แบงค์ซื้อไฟให้หน่อยแบงค์แบงค์ซื้อไฟให้หน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวซื้อให้
แบงค์ซื้อไฟให้หน่อย
เฮ้ยเอามึงมึงลองระเบิดสายฟ้าไหม
เออว่ะ Holy Water มีป่ะ
มีมีฟ้าให้
เออเอามามา
ดูนะ
เฮ้ยดู
เออว่ะนี่ก็น่าเฟี้ยวไปมึงถ่ายยังไงเพื่อนถ่ายต่อ มีคนหนึ่งหนึ่ง
สวยจ้าเพื่อนวู้ อะไรเพื่อน
เราไม่เอาเสาเอาฟาวไปแม่งไว้
อยู่ไหนวะมีด้วยเหรอ
เอาไว้ไหนวะเฮียลืมไปจะได้ลงลงตรงนี้แบบอย่างเดียวนี่ไงมีสัตว์สวย
สวย
ไว้ข้างหลังแม่งมันจะลงตรงนี้แบบเป๊ะ
สวยเพื่อนเอาเลย เต็มที่เต็มที่
ด้วย ประมาณนี้แล้วกัน
ตุ้ม เฮ้ย
เออเนี่ย แค่อะไรเนี่ยเราเป็นจัด